ในโรงแรมนี้นะคะ เขามีอีกหนึ่งสระที่เป็นสระแบบ secret นะคะ แบบว่าแอบอยู่ในหลืบนะคะ ในข้างหลังอะ่ะ เออ แต่ก็ไปดูพร้อมกับคุณผู้ชมดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง ตามกันไปเลยค่ะ ไป เฮ้ย สวยอะ่ะ นี่ทางเดินเข้าอะเนี่ย เฮ้ย โคตรสวย โคตรสวย สวยมาก คุณผู้ชม เป็นหาดทราย หาดทรายแล้วก็ เฮ้ย โคตรสวยอะ เป็นหาดทรายแล้วก็แบบว่า เอาทรายจริงปะเนี่ย เอาจริงดิ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โทษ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  ทรายจริง เป็นทรายไปก่อนอะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ทรายจริง เฮ้ย ใครอยากเอาไอเดียนี้ไปใช้อะได้เลยนะ นี่ตื่นเต้นจริงอะเนี่ย ทรายจริงดูดิ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยสวยอะเขาใช้ทรายจริงอะ ตื่นเต้นจริงเนี่ย อันเนี้ย <laughs> คือเอาไปเป็นไอเดียได้เลยอะ สุดยอด เห็นปะ แล้วเป็นสระแบบโค้ง แล้วเอา ไอหินอะมาใส่แบบเนี้ย หินจริงอะเนี่ย เดี๋ยวไปดูก่อนหินจริงหรือเปล่า แป๊บนะ นี่นะคะ โอเค นี่นี่นี่ เนี่ยหินจริง ยกมาแต่งนะคะ ยกมาแต่ง ยกมาแต่งเนี่ย รอบๆสระ เนี่ยดูดิ โอ้ เฮ้ย ได้อะ แบบนี้ก็ได้เหรอ แบบนี้ก็ได้ก็ทำดิ ก็ทำได้เหมือนกันนะ เออ ดูดิ ใครมีพื้นที่ใหญ่ๆนะ เฮ้ย แบบนี้ก็ได้อะ โอเคเลยอะ ไอเดียบรรเจิดมาก ไอเดียดีมาก คือแบบ สุดยอด ยกนิ้วให้เลยอะ สุดยอด อ่ะ ไป เดิน เดินไปพร้อมๆกับบวม เนี่ย ปกติเราจะเห็นมันแบบว่าเหมือนทำบีชครีตนะคะ ก็จะ ก็จะอีก feel หนึ่งมันก็จะสักสักสักเท้าหน่อย แต่อันนี้คือแบบมันนุ่มอะ ทรายมันนุ่มอะ เหยียบไปคือนุ่มอะ เห็นไหม ดูดิทุกคน คือเหยียบไปคือนุ่มมากอะ แล้วก็มีน้ำพุอยู่ตรงนู้น โอ้โห layout แบบ สุดยอด นะคะ แล้วก็ดูดิ เป็น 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 เป็นภูเขาอะ แล้วก็ตรงนู้นก็เป็นบาร์ บาร์นะ ใครจะใช้หลังคาแบบนั้นก็ได้ สวยมาก เฮ้ย เนี่ยเนี่ยดูบัว เดินไปกับบัว เดินไปกับบัว เห็นนะ เห็นนะ ดูดิ ทรายจริงอะ แบบนี้ก็ได้อะ ชอบมากเลยอะ ชอบมากเลยอะ <chuckles>
จริง
อ่ะ พอพอพอเป็นโซนทรายจริงใช่ป่ะเหมือนแบบให้เด็กเล่นอ่ะเป็นโซนตื้นแล้วก็ถมทรายลงไปใช่ป่ะเออแล้วก็ให้เด็กอ่ะสามารถเล่นในนี้คือมันนุ่มมากทุกคน มันได้ feel แบบนุ่มอ่ะแล้วเวลาเด็กจะเล่นอะไรมันไม่อันตราย
เฮ้ยนีโม่นีโม่ นีโม่
ไม่มี <laughs> โอ้ย แล้วเขาดูแลน้ำใสมากแล้วก็พอมาตรงนี้ใช่ป่ะเขาก็ปูเป็นกระเบื้องปกติเลยที่เป็นสลับสีนะคะ โหคิดได้ไงอ่ะ เออแบบดีใจมากที่พาคุณผู้ชมมาดูที่โรงแรมนี้นะคะตรงนี้ตรงนี้น่าจะเป็นหัวนวด หัวบับเบิ้ล เออเป็นหัวอัดอากาศเนาะหรือหรือว่า
เปิด bubble
เป็นไฟด้วยมั้ง
เป็น bubble อย่างเดียว
เป็น bubble นะอ่ะให้คุณผู้ชมดูนะเวลาเขาฝังอะไรพวกนี้นะคะก็คือมันจะไม่กลมเป๊ะนะแต่มันเขาก็จะต้องทำให้สวยที่สุดดูดีที่สุดนะคะ
bubble อย่างเดียวส่วน
อ่ะดูใกล้ๆหน่อยนิดนึง ว้าวอันนี้เป็นไฟอันนี้เป็นไฟฝั่งอันนี้ไว้ให้ที่พื้น นะ น่าจะเป็นบับเบิ้ล ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเป็น เอ่อยกขึ้นมาเป็นที่นั่งจากุชชี่นะข้างในจากุชชี่มีจากุชชี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่ง เอ่อ หญ้านะคะเป็นต้นไม้ต้นปาล์ม อืม ตรงนู้นเป็นบาร์ ทุกคนเป็นบาร์ เฮ้ยตื่นเต้นมากเลย <laughs> คือแบบ มันไม่เคยปกติไปแล้วมันจะเป็น
อ้าว
ไอเดียอื่นๆใช่ป่ะคะแต่อันเนี้ยเขาเอาไอเดียแปลกๆที่บัวไม่เคยเจออ่ะ อันนี้ก็อีกอ่ะอีกอ่ะอีกอันนึงอ่ะขอบแบบเป็นอะไรอ่ะ
เป็น เป็นแกรนิตเซาะร่อง
เป็นแกรนิตเซาะร่องแต่เขาเซาะร่องได้ สวยอ่ะ
ที
ทีอ่ะ
ที
เนี่ยดูดิ
แต่อันนี้คือไม่เซาะอันนี้มัน <laughs> แต่นู่น
แต่อันนี้ลื่นนะ
อันนี้ลื่นอันนี้ไม่ลื่นอันนี้คือ
แต่เนี้ยเหมือนเหมือนทำไว้สำหรับทางเดิน
ทางเดินเข้าเพื่อให้ไม่ลื่น
เฉพาะทางเดินอย่างเดียวนะก็เพื่อให้มันไม่ลื่นนะคะ เออเป็นไอเดียที่ดีมากเลยอะ
ใส่ใจรายละเอียดดี
ใส่ใจรายละเอียดสุดๆโหคุ้มค่ามากนะคะสระว่ายน้ำของโรงแรมนี้อ่ะในโซนของ
ที่ไหน
โรงแรม
ใน
ในยาง
ในทอน
คี ในทอน
บุรีเอ้ยในทอนบุรีบีช
คีรีบุรี
รีสอร์ท
ว้าวอ่ะ ไหนอะกดจากุชี่ตรงไหนนอ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เห็น
เราอยากกดจากุชี่
กดรีโมทดิ
โอ้ยตรงนู้นตรงนู้นทุกคน
ไหน
ถ้าเกิดใครไม่ทำเป็นศาลานะทุกคนก็
อ๋อ
ทำเป็นแบบว่าเหมือนซุ้มนะแล้วก็ใส่ผ้าแบบนี้ก็ได้นะง่ายๆแต่สวยเก๋เหมาะกับสระว่ายน้ำมากๆถ้าไม่วางเตียงสระว่ายน้ำนะทุกคนก็ใส่แบบนี้ก็ได้ นะสวยเก๋มากๆไอเดียดีไอเดียดีมากถ้าบัวใครอยากจ้างบัวทำจ้างเลยบัวอยากทำมากแบบนี้ขอบอก
เป็นโครงไม้โครงเหล็กก็ได้ เดี๋ยวบวกกินให้ถูกถูก
คือแบบ เดี๋ยวคิดให้ถูกๆค่ะเออ ดูสิคะ เออ หรือว่าใครอยากจะมา รีแลกซ์พักผ่อนที่ภูเก็ตนะคะ ก็มาได้ที่โรงแรมนี้เลย เมื่อสักครู่บอกไปแล้ว ในทอนคีรีบุรีนะคะ ติดกับหาดในทอนเลย ติดเลยอ่ะ
ชื่อถูกป่ะ
ใช่สิ คีรีบุรี ใช่ ชื่อเขา ทำไมพูดชื่อไม่ถูกตลอดเลยอะ อ่ะ โอเค โอเค หลังจากแบบบัวตื่นเต้นไปมากมายแล้วนะ ก็เป็นหนึ่งโรงแรมที่บัวประทับใจนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะนำไอเดียดีๆของโรงแรมนี้นะคะ ไปใช้ ซึ่งบอกบอกเลยว่าดีมาก บอกเลยว่าแบบประทับใจมากนะคะ โอเค อีกหนึ่งโรงแรมที่บัวชอบมากค่ะ กับสระว่ายน้ำในหนึ่งในห้าสระว่ายน้ำโรงแรมที่ภูเก็ตค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ